สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอชื่นชม ซันวงศธรนะครับ คือชื่นชมจากใจเลยเนาะ ในโชว์เมื่อวานที่อำเภอสีชมพู คือเห็นพัฒนาการของน้องซันเนี่ยได้ชัดเจนมากๆนะครับเมื่อวันนี้เนี่ยแอดมินได้มีโอกาสตามดูโชว์ของซันวงศธร บอกเลยว่า น้องเนี่ยขึ้นเวทีคู่กับแพรวพราว นะครับในงานของ รู้สึกจะเป็นช่องแปดนะครับที่อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น คือขอนแก่นเนี่ยจะบอกว่า หมอลำเนี่ยมาเยอะมากนะครับ ไม่ใช่เป็นเพราะเมืองอีสานนะครับแต่ว่าศิลปินนิยมไปที่ขอนแก่นเพราะหนึ่งเลยคืออาหารอร่อยแล้วก็ เขานะครับติดต่อมาก็ต้องไปจังหวะใช่ไหมครับเพราะว่าคนแถว ภาคขอนแก่นเนี่ยคือจะชอบหมอลำเยอะนะ ต้องบอกเลยว่าประทับใจมากๆนะครับ โดยเฉพาะการพัฒนาการเนาะของซันวงศธร บอกได้เลยว่าเห็น น้องเนี่ยคือเก่งหลายด้านมากๆที่อยากจะพูดคือเรื่องของการเต้น จากที่เคยดูในหลายๆโชว์นะครับก่อนหน้านี้ต้องบอกเลยว่าครั้งนี้ซันเต้นได้เข้าจังหวะกับหมอลำมากขึ้น มากขึ้นเยอะเลยนะน้องดูมีความแบบมั่นใจ เป็นการโชว์ performance ที่ดีมากๆเลย จากก่อนๆเนี่ยก็ไม่ได้แบบเต้นแย่อะไรมากมายแต่น้องแค่เต้นไม่เข้าจังหวะนะครับอันนี้ก็พูดตรงๆเนาะเป็นกลางเราก็ไม่ได้แบบอวยจนเกินไป เราเห็นอะไรเราก็อยากให้ศิลปินเนี่ยปรับปรุงแก้ไขซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย เอาตรงๆเลยก็คือเต้น งูงูปลาปลาอะไรเงี้ยพอไปวัดไปวาได้นะครับแต่ก็ไม่ถึงกับดีมากนะแต่มาตอนนี้นะครับล่าสุดเนี่ย บอกได้เลยว่าน้องซันเต้นเข้าจังหวะกับหมอลำมากขึ้น ท่าทางดูมั่นใจไหลลื่นขึ้นเยอะจริงๆอาจจะยังไม่ถึงขั้นเป๊ะทุกจังหวะแต่ก็ถือว่าดีขึ้นแบบรู้สึกได้เลยนะว่าเขาดีขึ้นจริงๆนะอะไรที่ดีก็ชื่นชมกันไปเนาะเพราะว่าเราอยากเห็นศิลปินเนี่ย มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะครับ อีกจุดที่แอดมินสังเกตนั่นก็คือเรื่องของภาษาอีสานนะซึ่งน้องซันเนี่ยเขาก็เรียนรู้จาก แพรวๆนะครับหวานใจเนาะในการพูดคุยกับคนดูนะฮะแล้วก็ใช้ภาษาอีสานได้เออก็เริ่มพูดเก่งขึ้นนะครับทำให้คนฟังเนี่ยมีส่วนร่วมในโชว์ด้วยนั่นก็คือการ entertain จากน้องซันนะครับพูดได้ชัดเจนขึ้น dynamic แข็งแรงขึ้นท่าตรงท่าเต้นดีขึ้นจังหวะคำลงตัวขึ้นคือฟังแล้วมีเสน่ห์ เรียกเสียงหัวเราะและเสียงเชียร์จากคนดูแบบว่าโอ้โหได้ดีทีเดียวเลยนะครับได้เยอะมากๆเลยนะ สำหรับแฟนๆนะครับที่ยังไม่ได้ดู แอดมินดิวก็แนะนำให้ลองดูคลิปย้อนหลังก็ได้ แล้วคุณจะเห็นเลยว่าพัฒนาการของน้องเนี่ยดีขึ้นมากๆนะครับจาก เด็กธรรมดานะครับที่เต้นแบบเก้ๆกังๆโก๊ะๆกักๆอะไรเงี้ยพอโตขึ้นมันก็เริ่มมีการพัฒนาขึ้นเขาบอกเลยนะครับว่าการเป็นศิลปินที่ดีเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากผิดพลาดก่อนเมื่อผิดพลาดปุ๊บเนี่ย เราก็จะมีคนที่คอยบอกคอยเตือนนะครับแล้วก็เอาความผิดพลาดเนี่ยมา ใช้ในปัจจุบันนะครับคือแก้เอามาแก้ไขให้ให้ดีในปัจจุบันซึ่งบอกได้เลยว่าสำหรับแฟนๆที่ยังไม่ได้ไปดูนะครับ ก็ดูย้อนหลังได้นะดูตามคลิปตามคลิป ซันวงศธรนะครับตอนนี้แอดดิวบอกเลยว่าพัฒนาไปอีกขั้น แล้วจริงๆยิ่ง โตขึ้นก็ยิ่งหล่อขึ้นมี charisma มากขึ้นนะครับ และยิ่งอยู่กับเวทีเดียวกับแพรวพราวแสงทองเนาะยิ่งส่งพลังกันดีมากๆเลยเขาเรียกว่า inner inner จากข้างในสู่ภายนอกนะครับ แล้วก็ท่าของน้องท่าเต้น บุคลิกภาพทุกๆอย่างเนี่ยสมัยนี้เขามีคุณครูคอยสอนเรื่องบุคลิกภาพนะครับแล้วก็เรื่องท่าทางการเต้นนะ ก็ เรียนรู้เพิ่มเติมได้จากศิลปินรุ่น เก่าๆนะครับรุ่นที่เขาประสบความสำเร็จค่อยๆเรียนรู้ไปไม่ต้องรีบร้อนนะไม่ได้ต้องตามทำตามใจใครนะครับทำตามใจตัวเองเดินในแบบเส้นทางของตัวเองดีกว่านะ บอกเลยว่าต้องยกนิ้วให้เลยสำหรับความตั้งใจและการพัฒนาของซันในครั้งนี้นะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ